สรุปแนวทางสั้นๆ ปาสคาลทำอะไรได้บ้างนะครับ ปาสคาลเป็นตัวเทพแบกตีบอส damage เวทเป้าเดียวโคตรแรงแบบตะโกน ลงได้ทั้งดันธาตุสงครามชิงประสาทคิด แต่ที่นิยมมากๆเลยครับ จะเอาไปลง raid บอสไฮด้า ความแรงของปาสคาลจะมาจาก skill ที่ สอง ฉีดลำแสงใส่ศัตรู สี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี อันนี้คืออัพ skill แล้วนะครับ บวกกับมีคิติดมาให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และไม่สนป้องกันศัตรู หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบ วิ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า skill ที่หนึ่งเนี่ยจะ reset cooldown skill สองให้ทันที ก็คือจะใช้ได้ทุกๆ หนึ่ง นาทีนั่นเองครับ แค่นี้ก็ถือว่าแรงแล้วแต่ยังก่อนนะครับ skill passive เนี่ยยังจะเพิ่ม damage เวทให้อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์และยังมี crit damage ให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเรื่องของสวมใส่นะครับจะใส่ได้ทั้งเซตคิหรือผู้ล้างแค้นก็ได้ แต่เซตคิจะหาง่ายกว่าในช่วงต้น แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยก็คือต้องทำ crit rate ให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับจุดอ่อน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าจะเอาบิสกิตเข้าทีมแล้วเอาอาซูราออกนะครับแล้วนอกนั้นก็เน้น crit damage หรือโจมตีเลย ส่วนออฟของใส่ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ใครที่อยากเติมปิดซึม Seven Knights ขอแนะนำ GasTopUp ถูกรวดเร็วปลอดภัย ไร้ refund ไม่ใช้รหัสผ่าน การันตีโดยผู้ใช้กว่า สองแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คิดจะเติมเกมนะครับ คิดถึง GasTopUp ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ